คุณพ่อคุณแม่คะ เคยสติหลุด ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ปรี๊ดใส่ลูกไหมคะ แล้วตัวเราเนี่ยค่ะ มานั่งเสียใจที่เรานั้นตะคอกลูกไป เวลาที่เรานึกถึงแววตาที่ลูกมองเรา น้ำตาไหลทุกที บางครั้งนอนกอดลูกแล้วร้องไห้ ว่าเรานั้นเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี ที่เป็นแบบนี้เพราะคุณพ่อคุณแม่มีอารมณ์ไม่มั่นคงนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราไม่แก้ไขปรับเปลี่ยนตัวเอง ผลที่ตามมาก็คือว่า ลูกของเราจะเป็นเด็กที่อารมณ์ไม่มั่นคงเหมือนกับเราค่ะ ซ้ำร้ายนะคะ เขาอาจจะอารมณ์ไม่มั่นคงมากกว่าเราด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราอยากหยุดสิ่งนี้ และอยากแก้ไขปรับเปลี่ยนตัวเอง Kids Family มีวิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วย 3 วิธีค่ะ 1. หยุดพฤติกรรม 2. ระบายอารมณ์ และ 3. อย่าเติมเรื่องไม่ดีเข้าไปค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สติแตกคุมอารมณ์ไม่อยู่ ปรี๊ดใส่ลูกเมื่อลูกไม่น่ารัก ทำยังไงดี 1. หยุดพฤติกรรม อันนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่หยุดคำพูด หยุดร่างกายตัวเองค่ะ หยุดยังไงมาฟังต่อค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่หยุดคำพูด คือเวลาที่เรากำลังหงุดหงิดโมโหปรี๊ดปราด เราจะพูดโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ยั้งคิด ไม่ว่าจะพูดบนต่อว่าตะคอกหรือว่าด่าทอลูกนะคะ คำพูดที่รุนแรงจากปากของพ่อแม่เพียงหนึ่งคำ ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยค่ะ มันอาจทำลายความรู้สึกของลูกโดยที่เราไม่คาดคิด บางคำพูดนะคะ มันฝังติดในความทรงจำของลูกไปตลอดชีวิตเลยค่ะ หยุดร่างกาย นอกจากคำพูดแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องหยุดก็คือ หยุดมือและเท้า เวลาที่เราโมโหเนี่ยค่ะ เราอาจจะมือไวเท้าไว อย่างจับกระชากหยิกบิดตีลูก หรือว่าใช้เท้าถีบลูกได้ กลายเป็นว่าเราลงไม้ลงมือกับลูกนั่นเองค่ะ ลูกของเราเขาไม่ได้เจ็บที่ร่างกายค่ะ แต่ว่าเขาบาดเจ็บที่หัวใจ เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักและเกลียดเขาแล้ว สิ่งนี้มันอาจทำลายความเป็นตัวตนของลูกได้ค่ะ 2. ให้ระบายอารมณ์ ให้คุณพ่อคุณแม่ระบายอารมณ์ออก โดยการสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หายใจเข้านับ 1 2 3 4 5 แล้วหายใจออกยาวๆ นับ 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้นะคะ เพื่อระบายอารมณ์ขุ่นมัวของเราออกไป ทำสักพักหนึ่งแล้วจะค่อยๆดีขึ้น หายไปเองค่ะ 3. อย่าเติมเรื่องไม่ดีเข้าไป ให้คุณพ่อคุณแม่ระวังอย่าเติมเรื่องไม่ดี เรื่องลบๆเข้าไปในช่วงเวลาที่เรากำลังอารมณ์ขึ้นแบบนี้ มันเหมือนกับกองไฟที่มันกำลังระอุลุกโชน ถ้าเรานั้นเติมเชื้อเข้าไปอีก มันจะทำให้ร้อนแรงขึ้น เสียหายหนักขึ้นนั่นเองค่ะ ควรทำยังไงดีหลังจากที่เรานั้นสติแตกควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ใส่ลูก คุณพ่อคุณแม่คะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่จะมีสติหลุดไปบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ หลังจากที่เราสติหลุดกับลูกไปแล้วนะคะ ต้องทำสิ่งนี้กับลูกค่ะ 1. ทำใจให้เย็นลง บอกกับลูกค่ะว่า แม่ขอเวลาสงบใจก่อนนะ 2. ขอโทษลูกอย่างจริงใจ บอกกับลูกว่า แม่ขอโทษที่พูดเสียงดังกับลูก แม่เสียใจที่ไม่น่ารักกับลูก 3. อธิบายให้ลูกฟัง อธิบายเหตุผลที่เรานั้นอารมณ์ไม่ดี โกรธให้ลูกรู้นะคะ ให้ลูกเข้าใจถึงความรักความหวังดีของเราค่ะ 4. ใช้เวลากับลูก ให้เวลากับลูกสักพัก เพื่อยืนยันว่าเรานั้นอารมณ์ปกติแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เราลงโทษลูกด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ลองดูนะคะว่ามันเป็นความรุนแรงหรือความรักความเข้าใจ ที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ลืมว่าหลังจากที่เรานั้นลงโทษลูกไปแล้วเนี่ย ลูกของเราก็อาจจะฝังใจไปตลอดชีวิต สิ่งที่ลูกฝังใจนั้นเราอยากให้เป็นภาพที่ดีหรือร้าย เราเลือกได้เองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านใช้พื้นที่นี้สร้างลูกให้มีมากกว่าความฉลาดด้วยกันค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ